ทุกแบบ จริงไหมจ๊ะ
จริงไหมคะ
เจ้าพี่
ทำได้หรือเปล่ามีบทเดียวแบบเดียวเลยสิ
เขามีทุกบท
ฉันไม่อายเลย
ทุกแบบ รส ก็แซ่บ ไม่สิ้น เขามีแร่ธาตุสถิต เสียยิ่งกว่าวิตามิน
ใช่ไหมคะ โสระเน สารเลว เลวซะยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น
พิชรา ตายแล้ว
ตายเลยมึงอย่าอยู่เลยเจ้าพี่
ตายแล้วไปเลือดอ่ะ
มาซบ
ตายแล้วคิดจะลอบปลงพระชนเจ้าพี่ความผิดประหารชีวิตนะเพคะ
อย่าทรงได้โปรด ไม่นะเพคะ
ครานั้นพระองค์ผู้ทรงพบ
ไม่นะเพคะ
เลวที่
ฟังจบแค้นครั้งดังเพลิงไหม้ มันดินประสิวปลิวติด กับพิษไฟ ดูหรือเป็นไปได้ใจเจ้านี้สั่งเพชรขาดเฮ้ยราชมัน
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
คุณณรงค์
ตายแน่
ฟังคำสั่ง
ไม่นะเพคะ
สั่งเพชรขาดเฮ้ยราชมันจิกหัวมันไปฟัน
กระหม่อม
ให้เป็นผี อกมันเอาควานผ่าอย่าปราณีอย่าให้มีโลหิต ติดดินกูตัดใบตองลองเลือดให้มากินถ้าตกดินจะอับปรีกะลีอยู่
ใช่
เอาไปฟันให้หญิงชายทั้งหลายดูพระสั่งเสร็จเสด็จสูงปราสาทพันเอามันไปตัดหัว
สมน้ำหน้าไปเพคะ
น้ำตาหลัง ดังสายเลือด เหมือนใคร มาเชือดอกฉัน แถมบีบคั้นเด็ดขัว โอ้พ่อทูลหัว ไม่ห่วง ว่าเจ็บอะไร ในโลกนี้ เจ็บเท่าผัวมี เมียใหม่ เมียเลวสักหน่อยไม่น้อยใจถึงผัวจะหายไม่ห่ว ผัวไปลงเศษเนื้อสด เสียจนลืมรส พึ่งรวง เจ้าพี่เพชรรัตน์ ไทยด้วย
เจ้าขุนนรงค์ ปวดอุราง น้ำตาร่วง มันเจ็บ ในสวง อดสู้ ผมทำไม่ได้ จะให้ไม่สู้ แต่เขา น่ะเป็นผู้ ใหญ่หลวง คำสั่ง ราชา อุราแทบแหลก เหมือนใคร มาแยกทั้งยวง
พระมารดา พระมารดา เมื่อสิ้น น้ำเสียง พระบิดา สั่งเข็นฆ่า พิฆาต พ่อหลงกาแม่ และสวัสดทำผิดพลาดเพอภัย จะไปบอกเสด็จพี่เพชรน้อย คืนช้าหน่อย แม่ตาย พระเจ้าพี่เพชรน้อยเพคะ ช่วยเสด็จแม่ด้วย
องค์ยุพราช กษัตริย์รุ่น กำลังหาทู ลภูมิฐาน ด้านยุทธนา วิชาการ ให้กากัน แข่งแกร่ง พระเรียนรีบรุด สูตรรบ ไปตามระบบ ฉบับ ไม่ถอยล่น หวังผลรับ หากใคร มาขับคันแข่ง พระเรียน เรื่องทัพ ดาบทวน จนทีทวน ท่าทาง จดจำใส่ใจใส่กระจ่าง ไม่โอหัง กำแหง พระเรียน จบสูตรยุทธศาสตร์ ไม่ผิดพลาด พลิกเพลง
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
พระองค์เก่งจริง
เจริญสุขครับ เจริญสุข
ๆมีมันสมองเฉียบแหลมเหลือเกิน เรียนอะไรก็ง่ายไปหมด
ใช่
จะตกอะไรก็ตกกันได้ดังว่า จะตกช้าง หรือตกม้า ก็แค่คางถลอก เมื่อเย็นผมตก ต้นกล้วย สงสัยว่า
เฮ้ย
อะไรแล้วมึงทักทำไมเนี่ย
มึงร้องอะไรเนี่ย
กำลังจะลื่นเลยกลอนกู
ร้องอะไรเนี่ย
กูไม่ทะลึ่งกันแล้วกัน
ออกซีดีนะเนี่ย
รู้นะ
อย่าหยาบคายนะ
ตื่นมาตั้งแต่ตี 4เลยอะ
ตื่นมาทำไม
ก็มาคอยอะสิ
คอยอะไร
ก็จะมาเนี่ย
โอ้ร้องดีๆนะมึงอะ
กูจะตั้งใจร้อง
เอาไหม
จะตกอะไร ก็ตกกันได้ดังว่า จะตกช้าง หรือตกม้า ก็แค่คางถลอก เมื่อเย็นผมตก ต้นกล้วย สงสัย ว่าหวยจะออก
โอ้โห เอาสักกูคิดลึกเลยนะมึงเนี่ย
กูตาเก่งกล้วยเก่งตั้ง99ออกมาเป็นไง178ไม่มี99กูเลยอะ
ผมนี้เป็นตัวตลก บ้านไม่มีครกมีแต่สาก
คล้ายๆกูเนาะ
ยามหากินแสนจะลำบากบ้านมีแต่สากไม่มีครก
เนาะ ลงยากกันเนาะ
ถ้าหากสาวใด สงสาร มาช่วยทำทานบริจาคครก
ร้องง่ายๆนะมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะก็บ้านกูไม่มีครก
อ๋อ
มีแต่สาก
แสดงว่าพกบ้านมึงลอยน้ำไปแล้ว
ยกน้ำท่วมนี่หมดแล้ว
ถ้าเราเพชรน้อย ไม่ได้เจ้าทั้งสองคอย
กำฉัน ลำเพยพระยาข่าพระองค์
กำฉันลำพวยพระเจ้าค่ะ
พูดอย่างสนุกสนานและฉันก็เครียดตายในกระทั่งนี้
นี่พระองค์ในเมื่อร่ำเรียนวิชาใกล้จะจบเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ถามจริงๆว่าพระองค์ท่านองค์เพชรน้อยถามจริงๆเหอะเป็นห่วงบ้านห่วงเมืองบ้างไหมเนี่ยอยากจะกลับบ้านกลับเมืองบ้างไหม
เรานะก็เป็นห่วงเหมือนกัน จากบ้านมา พระบิดา และก็มารดา พร้อมกับ น้องสาวของเรา เราก็ยังไม่ได้กลับสู่พระนครเลย
ข้าพเจ้าก็ได้อาศัยไปด้วยพระยาค่ะ
เหมือนกันพระเจ้าค่ะ อ้าว
เสด็จพี่จริงๆด้วย หม่อนฉันตามหาซะทั่ว เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ต้องช่วยเสด็จแม่นะเพคะ
พวงชมพู มาหากับเสด็จพี่ เอาน้ำหูมาหา เอาน้ำตามาให้ มันเกิดเรื่องอะไรหรือน้อง
เสด็จพี่ รู้หรือไม่เพคะ ตอนนี้บ้านเมืองของเรา กำลังเดือดร้อน เมื่อคันเสด็จพ่อ ยกกองทัพ ไปประทัดศึกแห่งแคว้นนครถ้ำ เสด็จพ่อพลาดท่าเสียที ให้แก่กษัตริย์พยัคฆราช ได้มีหญิงป่านางหนึ่ง นางมีนามว่าโสรณี มาช่วยสมเด็จพระบิดาเอาไว้ แต่เสด็จพ่อตอบแทนนาง ด้วยการมอบตำแหน่งราณีเทียบพระที่ให้กับนาง ผมจะทนไม่ได้เพคะ นำความเรื่องนี้ ไปบอกกับเสด็จแม่ เสด็จแม่ไปยังตำหนักของนาง เกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้น พระแสงของเสด็จแม่ ฟันโดนพระกรของเสด็จพ่อที่มาห้ามเอาไว้ ทำให้เสด็จพ่อสั่งขุนนรงค์นำเสด็จแม่ไปประหารชีวิตแล้วเพคะ
จริงเหรอน้อง ร้ายแรงพะยะค่ะ
ผมฉันเป็นห่วงเสด็จแม่
เรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
ช่วยเสด็จแม่ด้วยเพคะผมฉันไม่เห็นจะมีใครแล้ว
เร่งตัดสินพระไทยเถอะพะยะค่ะ
พระเดือดดาล ลองดุ เสื่อมเสียสุ
ตายแน่เลยเนี่ย
กุมารชาติ พอทำแรกเลวเรียราช พระอายมวลญาติเหลือล้น อันยิ่ง ดีๆมีอยู่ทม ที่สร้างอารมณ์ บันเทิง แต่หญิงเลว มันมักจะเลิง เธอร้อนเหมือนเพลิง ไฟลน พอเคยเป็นสิ่ง ที่หญิงไม่สัก ใหญ่กลับไปรัก หญิงซ้ำ เธอเกียรติยศ ถูกยาม เพราะหญิงใจสาม ไม่สน
ช่วยด้วยเพคะ
เพื่อเกียรติยศ ของวงญาติ ต้องจับ มันตัด หัวยอน
ไปพะยะค่ะ
แรงเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะ ตามราชบุตรไปยังไงเข้าไปในเมืองไปดูกัน
ไป
ไป
ขอลาแล้วลาลา ลาแล้วองค์พระ จอมราช หัวใจ ที่ตก ไปเป็นทาส ตอนนี้มันขาด เป็นท่อน ขอลาสุขลาโศก ขอลาแล้วโลกน่าชัง ลา ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ที่มีเมื่อครั้ง ก่อน ความแน่นอนที่ผัวให้ นั่นคือความไม่ แน่นอน แกล้งฆ่าเราเถิดคุณณรงค์
เมื่อเป็นคำสั่ง ประกาศสิทธิ์ ขององค์ พระปิตุราช ให้เรา นี่เป็น เพชฌฆาต สุดที่ จะขัด ถอดคอน แล้วมองพระพักตร์ ฟ้ายิง นึกวันประวิง วุ่นวาย ยิ่งมองให้ยิ่ง ใจหาย ให้สุดอะไร รุ่มร้อน เจ้าขุนนรงค์ หัวใจประมา จำเป็น นะต้องฆ่า ตัดตอน ฟ้าหญิง ก้าหม่อมฉันขอประทานอภัย ฟ้าหญิง
คุณณรงค์
ไปไว้หยุดก่อนเร็วครับหาก่อน
เกือบมึง
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อน โอ้ยเกือบไม่ทันนะ
เพชรน้อย
ไหวเกือบ
เพชรน้อย มาได้ยังไงลูก เจ้ามาได้ยังไง
เรื่องทั้งหมด
เลยไปบอกเจ้า
น้องหญิงไปบอกว่าภายในเมือง กำลังมีเรื่อง ลูกอยู่ในสำนัก ก็รีบรุดมา พระมารดา เรื่องทั้งหมด ลูกรู้หมดแล้ว น้ำกำลังเชี่ยว อย่าเอาเรือไปขวางเลย มันไม่มีผลอะไรหรอก
เพชรน้อย
พระมารดา
ถ้าอยากให้ปัญหาทุกอย่างจบสิ้นลงนะตรงนี้ เจ้าก็สมควรจะปล่อยให้แม่ตายไปซะ ปัญหาทุกอย่างก็จะจบลง โดยที่ไม่มีเรื่องเดือดร้อน แต่ถ้าเจ้ามาลังเอาแม่ไว้แบบนี้ บ้านเมืองจะเดือดร้อนเป็นไฟ ไม่รู้ว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ เพชรน้อย ตอนนี้เสด็จพ่อเจ้า ไม่เห็นใครดีไปกว่าโสรณี พระมเหสีฝ่ายซ้ายอีกแล้ว แม้แต่เจ้าผู้ซึ่งเป็นลูกอีกต่อไปในวันข้างหน้า จะสืบสายเลือดของพระบิดาก็ตามแต่ แต่พ่อ ก็ไม่เห็นใครดีกว่า ด้วยกิเลสตัณหามันเข้าตาจนหูตามืดมัว ไม่เห็นว่าแม่เป็นเมีย ไม่เห็นว่าเจ้าเป็นลูก ไม่เคยออกว่าขานการเมือง ไม่เคยรู้ว่าพระศกนิกรเดือดร้อนแค่ไหน แม่อยู่ หรือแม่ตาย มันก็ไม่แตกต่าง เช่นนั้นแล้ว สู้ให้แม่ตายไปซะดีกว่า
พระมารดา ลูกเพชรน้อย เป็นรัชทายาท จะยอมให้แม่นั้นนะ ตายไปลงต่อหน้าต่อตาได้อย่างไร ปัญหาทั้งหมดมีทางแก้ พระมารดา ขอจง เสด็จไปอยู่ณเมืองด่านก่อนชั่วคราวเถิด
เพชรน้อย
ขุนณรงค์ นำทาง พระมารดา ลูกจะไปหา สุดเก็บอารมณ์ ขมมนัส เพราะแค้นนางสัตว์ มนุษย์ ความแค้นมันแน่น ถึงจุด จะไม่ ยอมหยุด ตามล่า จะตามไปเชือด ให้เลือดหยด วันนี้ มึงต้องหมด ปัญญา อีโสละนี่ มึงต้องเห็นดีกับกูแน่
ไม่เคยเห็นราชบุตรจะมาแค้นเคืองขนาดนี้มึงเชื่อกูไหมเนี่ย
เห็นทีว่า ต้องมีเรื่องแน่นอน
ต้องเข้าไปดูในเมืองว่าดูที่เมียใหม่จะหน้าตาสวยขนาดไหน
ตามไปดูดีกว่า
ไปทางนั้นไป